สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม เมื่อนี้ก็สิมาตามแนวทางรัฐบาลไทย ของปู่ขุน ปู่ว่าสรุปให้บนล่างเลยบ่มีโค้งสุดท้ายอีกแล้ว คือสรุปให้เลยบนล่าง ปู่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ กะบนล่างกะบ่หลายคู่เนาะพี่น้องก็มีตัวเน้น ปู่ก็สิเน้นสิฟันธงให้ ถือว่าสรุปเป็นโค้งสุดท้ายปู่ว่า ก็มาเริ่มกันเลย วันวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองห้าหกหก ปู่ว่าหา ซื้อหาจับจองลอตเตอรี่ไว้เลย มันก็ขี่บ่มี มันขี่หายากปู่ว่า สรุปให้เลยบนล่าง ตรงเลขกันเลขอันก็ขี่หาลอตเตอรี่ยาก ปู่ขุน ก็มาเบิ่งเลขติดบน เลขติดบน เลขติดบน เลขติดบนที่มี หนึ่ง ห้า หก แปด เก้าอันนี้เลขติดบน หนึ่งห้าหกแปดเก้า ส่วนปูจับคู่ให้บนบน กะบ่หลายคู่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ ปูจับคู่ให้กะมีอยู่ สี่คู่บน สองตัวบน หนึ่งห้า หนึ่งหก แปดห้า เก้าห้า ก็บ่ได้หลายคู่หลายหางนะพี่น้องมีสี่คู่ ส่วนสองตัวบน แต่ปูก็มีเลขสามตัวสามตัวบน ส่วนเลขสามตัวบนของปูก็สิมี เก้า แปด ห้า ห้า หนึ่ง หก แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง อันนี้คือสามตัวบน ส่วนสองตัวบนปูเน้นให้ ปูกลมให้ หนึ่งหก แปดห้า หนึ่งห้าตัวกันตัวร่อง เก้าห้ากับตัวร่อง ส่วนสามตัวบนตัวเน้นของปูก็คือ เก้าแปดห้า ปูเน้นให้สองคู่ ห้าหนึ่งหก ตัวกันตัวร่อง ล่าง ส่วนล่าง เลขติดล่าง ล่างเนาะพี่น้องเอาเลขติดเลย เลขติดล่าง ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปดอันนี้เลขติดล่าง จับคู่ล่าง จับคู่ล่างก็มี
บ่เห็นดอก
ศูนย์สี่ ห้าแปดห้าแปดแปดห้าตรงกับบน กับตัวเน้นตัวเดียวกันพร้อม เจ็ด เจ็ด เจ็ดแปด แปดศูนย์ สี่สี่ ถ้าเลขวิ่งบนเขียนไว้เนี่ยนะพี่น้อง เต็มหน้าจอก่อน วิ่งบน วิ่งบนปูให้ หนึ่ง หนึ่งกับหก เขียนป่านปูตัวนี้ เขียนต่อลงมาป่านปู อันนี้เลขวิ่งบนนะพี่น้อง เลขวิ่งบน เอา เลขวิ่งบน หนึ่งกับหก เลขวิ่งล่าง ล่างวิ่ง ล่างวิ่งห้า ล่างวิ่งห้ากับแปด ล่างวิ่งห้ากับแปด อ่ะพี่น้อง บ่ไล่ตากเนาะ ปูว่าสรุปให้โค้งสุดท้ายเลย เดี๋ยวคิดตรงเลขกันเลขกัน รัฐบาลไทยของปูขุน เลขติดเลขวิ่นบน ปูให้หนึ่งห้าหก แปดเก้า ปูจับคู่ให้ ปูจับคู่ให้กะ หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็แปดห้าเก้าห้าส่วนเลขสองตัวก็สี่คู่สี่หางปูกลมให้ก็คือหนึ่ง หกแปดห้า ส่วนเลขสามตัวเก้าแปดห้า ห้าหนึ่งหก แปดเก้าห้าเจ็ดหกหนึ่ง ปูก็ เน้นให้ เก้า แปดห้า ห้าหนึ่งหก อันนี้คือบนเนาะพี่น้อง บนวิ่งหนึ่งกับหกแล้วพี่น้องบนวิ่งหนึ่งกับหกนี่ บนวิ่งหนึ่งกับหก กลับตัวน้ำเนาะพี่น้องเนาะกลับตัวน้ำ ส่วนล่างเลขติดเลขวิ่นศูนย์สี่ห้าหกแปดเอ้ยบ่แมนหกบ่มีพี่น้องศูนย์สี่ห้าเจ็ดแปด หารร่วมกัน ส่วนล่างก็มี ศูนย์ ศูนย์สี่ ห้าแปดเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดแปดศูนย์สี่สี่ เลขวิ่ง ห้ากับแปดอันนี้ล่าง ส่วนส่วนล่างปูเน้นในหางเดียวเม็ดเดียวตรงกันเพราะว่าปูให้ไปกลับแปดห้าห้าแปดตรงกัน บนล่างตรงกันตัวเดียวกัน ปูให้บนล่างไปกลับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม วันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองห้าหกหกก็ขอให้โชคๆมันๆรวยๆเฮง สุผู้สุคนกับขอบพระคุณปูขุนหลายๆที่แบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทย เอาถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม